ฝนตก จอดรถเปิด หน้าต่างรถเอาไว้ให้บุญมีอยู่ ไม่รู้ว่าลูกสาว จะเป็นยังไง น่าจะเย็นสบายแต่รถคงจะเปียกประมาณนึง ตอนนี้ อยู่ใต้ ก้อนหิน กับสามี แปวแปวแปว ฝนตกค่ะ อยู่หาดทรายน้อยนะตอนเนี้ยทะเลน่าเที่ยวมากนักท่องเที่ยวก็น้อย หืมฝนตกเยอะมากเลยอ่ะจะหยุดตอนไหนไม่รู้